สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นม สอง ทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนวิชาทักษะภาษาไทยสองกับครูณัฐพัฒน์เช่นเคยค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ จากครั้งที่แล้วนะคะที่เราศึกษากันเรื่องภาษาไทยกับการสื่อสาร วันนี้ครูมีความรู้ใหม่มาต่อยอดให้นักเรียนได้ศึกษากันกับเรื่องการแสดงความคิดเห็นและประเมินเรื่องที่ฟังและดู ทำไมเราจะต้องศึกษากันเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าในสังคมปัจจุบันเนี่ยมีสื่อให้เราได้ฟังและดูอย่างหลากหลายมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นเราเป็นผู้ฟังและดู เมื่อเราได้รับข้อมูลข่าวสารแล้วนะคะ นักเรียนจะต้องนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์และสร้างสรรค์ที่สุด เพราะฉะนั้นจะมีหลักการอย่างไร มีหลักประเมินอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปติดตามเนื้อหาสาระกันเลยค่ะ อันดับแรกที่เราจะไปศึกษากันนะคะ คือประเภทสื่อเพื่อแยกแยะในการนำไปใช้ประโยชน์นะคะ สื่ออันดับแรกที่เราจะศึกษาคือสื่อโฆษณา สื่อโฆษณาเนี่ยเป็นสื่อที่เราเห็นอยู่หลากหลายมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสื่อโทรทัศน์ สื่อหนังสือพิมพ์ หรือสื่อตามห้างร้าน ห้างสรรพสินค้าต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นสื่อประเภทนี้ผู้ฟังต้องรู้จุดมุ่งหมาย เพราะส่วนใหญ่จะเป็นสื่อที่ทำให้เราคล้อยตามไม่ค่อยสมเหตุสมผล มากสักเท่าไหร่บางทีก็อาจจะเป็นการโฆษณาเกินจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นผู้ฟังเราต้องพิจารณาไตร่ตรองให้ดีก่อนตัดสินใจ บางทีเนี่ยเราจะต้องมีข้อมูลให้ชัดเจนก่อน ก่อนที่เราจะตัดสินใจนะคะ ต่อไปค่ะสื่อเพื่อความบันเทิง สื่ออันเนี้ยนักเรียนน่าจะคุ้นเคยนะคะ อย่างเช่นเพลงละครต่างๆ เกมโชว์ต่างๆ ที่ปัจจุบันรายการโทรทัศน์ได้นำเสนอนะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยรายการโทรทัศน์ก็จะมีการแนะนำว่าแต่ละรายการเนี่ยเหมาะกับกลุ่มเป้าหมายใด นักเรียนเคยเห็นข้างจอทีวีไหมคะ อย่างเช่นเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ห้ามรับชม ถ้ารับชมจะต้องมีผู้ปกครองคอยแนะนำอะไรประเภทนี้นะคะ เพราะว่าทำไมจะต้องมีการเตือน เพราะว่าอาจจะส่งผลร้ายต่อสังคม เช่นผู้ดูอาจจะเอาไปลอกเลียนแบบ เช่นไปจี้ไปปล้นไปฆ่าหรือกระทำชำเราต่างๆเนี่ย เพราะฉะนั้นจะต้องมีการแนะนำนะคะ อันนี้จะเป็นสื่อเพื่อความบันเทิงที่เราเห็นได้ในปัจจุบันนะคะ ต่อไปข่าวสารค่ะ สื่อประเภทนี้ผู้รับสารต้องมีความพร้อมนะคะ พอสมควรเพราะต้องรู้จักแหล่งข่าวสาร เพราะนั้นเนี่ยข้อมูลถูกต้องหรือเปล่า เอามาจากที่ใดมีเหตุผลพอสมควรที่เราจะต้องเชื่อถือหรือไม่ อันนี้จะเป็นข่าวสารอย่างเช่น สื่อหนังสือพิมพ์ สื่อโซเชียลต่างๆนะคะ อันนี้เราจะต้องรู้จักข้อมูลเป็นอย่างดีก่อนที่เราจะตัดสินใจนะคะ ต่อไปปาฐกถานะเนื้อหาจะเป็นผู้รับสารจะต้องฟังอย่างมีสมาธิเพื่อจับประเด็นสำคัญให้ได้ก่อนตัดสินใจนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์นะคะ แล้วก็ต้องมีความรู้พื้นฐานเรื่องนั้นด้วยนะคะ ถ้าเราไม่มีข้อมูลพอเนี่ยเราอาจจะตัดสินใจผิดพลาดได้ค่ะ ต่อไปค่ะประเภทสื่อประเภทที่ห้านะคะก็คือสุนทรพจน์นะคะสื่อประเภทนี้นะคะส่วนใหญ่จะไม่ยาวและมีใจความที่เข้าใจง่ายชัดเจนนะคะแต่สิ่งสำคัญผู้ฟังเนี่ยต้องรู้จักกลั่นกรองสิ่งที่ดีไปเป็นแนวทางในการปฏิบัตินะคะ หลังจากที่นักเรียนรู้จักประเภทของสื่อแต่ละประเภทไปแล้วนะคะทีนี้ก็จะมีหลักและแนวทางในการฟังและดูอย่างสร้างสรรค์อย่างไรนะคะหลักที่หนึ่งเลยนะคะนักเรียนต้องเข้าใจความหมายค่ะ เป็นหลักเบื้องต้นของการจับใจความนะคะต้องเข้าใจความหมายอย่างไรหนึ่งต้องเข้าใจความหมายของคำ สำนวน ประโยคและก็ข้อความที่บรรยายหรืออธิบายได้นะคะนักเรียนต้องเข้าใจก่อนสองต้องเข้าใจลักษณะของข้อความ ว่าข้อความแต่ละข้อความเนี่ยต้องมีใจความสำคัญของเรื่องนะคะ และใจความของเรื่องจะอยู่ที่ประโยคสำคัญซึ่งเรียกว่าประโยครวมค่ะ ประโยคใจความจะปรากฏอยู่ในตอนใดตอนหนึ่งของข้อความโดยปกติแล้วเนี่ยจะปรากฏอยู่ในตอนต้น ตอนกลางหรือตอนท้าย หรือว่าจะอยู่ตอนต้นอย่างเดียวก็ได้หรือตอนท้ายนะคะของข้อความผู้รับสารจะต้องรู้จักสังเกตและเข้าใจปรากฏของประโยคว่าใจความในตอนต่างๆของข้อความเนี่ย จะอยู่ตรงไหน มันจึงจะช่วยให้นักเรียนเนี่ยจับใจความได้ดียิ่งขึ้นนะคะสามต้องเข้าใจในลักษณะของประโยคใจความว่าประโยคใจความคือข้อความที่เป็นความคิดหลักนะคะ เป็นความคิดหลักเลยซึ่งมักจะมีเนื้อหาตรงกับหัวข้อเรื่องเช่น เรื่องสุนัข ความคิดหลักก็คือสุนัขเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงที่รักเจ้าของนะคะแต่การฟังเรื่องราวจากการพูดบางทีเนี่ยไม่มีหัวข้อนะคะแต่จะพูดตามลำดับของเนื้อหา ดังนั้นเนี่ยการจับใจความสำคัญต้องฟังให้ตลอดทั้งเรื่อง แล้วจับใจความว่าพูดถึงเรื่องอะไรนะคะคือจับประเด็นหัวข้อเรื่องแล้วก็เรื่องเป็นอย่างไรสาระสำคัญหรือใจความสำคัญของเรื่องนั่นเองนะคะอันนี้คือ ต้องเข้าใจในลักษณะของประโยคใจความนะคะว่ามันคืออะไรนะคะ ต่อไปข้อสี่นะคะต้องรู้จักประเภทของสารนะคะสารที่เราฟังและดูเนี่ยมันมีหลายประเภทนะคะอย่างที่ครูได้อธิบายไปตอนต้นแล้วนะคะต้องรู้จักแยกประเภทสรุปของสารว่าเป็นสารประเภทข้อเท็จจริงหรือเปล่าข้อคิดเห็นเป็นคำทักทายปราศัยเป็นข่าวเป็นละครหรือว่าเป็นสารคดีนะคะจะได้ประเด็นหรือใจความสำคัญได้ง่ายนะคะห้าต้องตีความในสารได้ตรงตามเจตนาของผู้ส่งสารนะคะว่าผู้ส่งสารมีเจตนาที่จะส่งสารต่างๆกับบางคนอย่างเช่นต้องการให้ความรู้บางคนต้องการโน้มน้าวใจ บางคนจะต้องการส่งสารเพื่อสื่อสารความหมายอื่นๆนะคะผู้ฟังและดูต้องจับเจตนาให้ได้ว่าเพื่อจะได้รับ สารและใจความสำคัญได้นะคะ อันนี้ ต้องเข้าใจเจตนาของผู้ส่งสารนะคะ ต่อไปข้อหก ตั้งใจฟังและดูให้ตลอดทั้งเรื่องนะคะ พยายามทำความเข้าใจให้ตลอดทั้งเรื่อง ยิ่งเรื่องยาวสลับซับซ้อนเนี่ยยิ่งต้องตั้งใจเป็นพิเศษนะคะ และพยายามจับประเด็นหัวข้อเรื่อง กริยาอาการภาพ และเครื่องหมายอื่นๆ ด้วยความตั้งใจนะคะ ต่อไปเจ็ดสรุปใจความสำคัญ อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายของการฟังและดูเลยนะคะ เพราะเพื่อจับใจความสำคัญก็คือสรุปให้ได้ว่าเป็นเรื่องอะไรนะคะ เป็นใครทำอะไร ที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรและทำไมนะคะ หรือบางเรื่องอาจจะสรุปได้ไม่ครบทั้งหมดนะคะ ทางนี้ย่อมขึ้นกับสารที่ฟังจะมีใจความสำคัญครบถ้วนมากน้อยเพียงใดนะคะ อันนี้จะเป็นหลักและแนวทางในการฟังและดูอย่างสร้างสรรค์และให้เกิดประโยชน์นะคะ จากที่เราพูดมาทั้งหมดนะคะ เราก็จะสรุปได้ว่าการฟังและดูอย่างสร้างสรรค์เนี่ย เราจะต้องมีสิ่งใดบ้างนะคะ ก็คือหนึ่งรู้จุดมุ่งหมายของสารที่ดูและฟังนั้นนะคะ ว่ามีจุดมุ่งหมายอะไรนะคะ สอง รับฟังและดูอย่างตั้งใจและทำความเข้าใจตลอดทั้งเรื่องนะคะ สาม รู้จักสรุปและเลือกนำไปใช้ประโยชน์ให้ถูกต้องตามสารที่ส่งสารมานะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอความรู้เรื่อง การแสดงความคิดเห็นและประเมินเรื่องที่ฟังและดูค่ะ นักเรียนเป็นอย่างไรบ้างคะ นักเรียนเข้าใจกันไหมเอ่ยครูคิดว่านักเรียนน่าจะเข้าใจนะคะ และสามารถนำไปปฏิบัตินำไปใช้ได้อย่างเกิดประโยชน์นะคะ วันนี้ครูก็มีภาระงานให้นักเรียนได้ทำหนึ่งงานนะคะ ก็คือให้นักเรียนสรุปใจความสำคัญจากเรื่องที่ฟังและดูในคลิปการสอนนี้นะคะ ว่ามีใจความสำคัญเรื่องใดบ้างนะคะ ให้นักเรียนอธิบายมาให้ชัดเจนนะคะ คะแนนเต็มสิบคะแนนนะคะ ครูหวังว่านักเรียนจะตั้งใจทำสิ่งที่ครูมอบหมายงานให้ประสบความสำเร็จนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปใหม่ สวัสดีค่ะ